สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับ
ฮะ
พี อาร์ จี นะ มาต่อกัน part สองเริ่มต้นชีวิตใหม่ อันนี้ก็อยู่กับ map อะไรครับ คุณคุณยอบ
Far Cry สอง
เออ ก็อยู่กับคนเดิมนะ คนคนเบสแล้วมึงหยิบมาทำไมเนี่ย
อย่าตีดิ
เอ้ยอย่าตีกันอย่าตีกันมันไม่ดี
ไอ้ไอ้เคยเห็นเพิ่งบอกกลางๆหัวไปด้วยหรอ
เอ้ย
ไปไปไปต่อ
ไปไป
ไหนต่อ ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนทางนี้
ไปทางไหนอะ
เดี๋ยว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 ขึ้นบันไดมาทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
ขึ้นบันไดเหรอเบสเบสเบสพูดดีเบส
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
เบสอย่างเงียบ ตรงนี้มาอะไรนะเทอมสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ทางนี้ไม่มีไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เดินตามมาทางนี้ภู
เบสนำดีเบสนำ
ไม่มีอะไร
เราอยู่กับ map Far Cry นะ ก็ไม่รู้อะเพิ่งเริ่มเล่นน่ะ
และ
Where are they
ก็มาสำรวจนิดนึงแล้วไม่เห็นได้ข่าวมา เอ๊ะขึ้นบันไดภูขึ้นบันได
ก็สำรวจอยู่นิดนึงอ่ะ ไปไป เบสพูดดีอย่างเงียบได้ปะ มันไม่ดีนะ
เออเบส
เบสอย่าอย่าเก๊ก ทำไมคลิปนั้นก็ยังพูดเลย
ทำเป็นกิ๊กรอ
โอ้เบสเก๊กว่ะ ประตูอะไรเนี่ย
ขึ้นบันไดไปก่อนภูอย่าเพิ่งไปทางนู้นดิ
อุ๊ยอุ๊ย ออกไม่ได้เลยไม่รู้นะข้างนอกมีเปล่า เรือ อ๋อ เบสกินข้าวครับ อืม เพื่อเป็นการไม่เสียมารยาท เบสจะมาปะนะ จะมาปะ จะมาไหม ไม่มาใช่ปะโอเค
กดหยุด
ออฟไป ออฟ ออฟ ออฟไป เอ้ย เดี๋ยวเขาออฟ ออฟอยู่ข้างในนะ อยู่ข้างในก่อน แกเปิดดิ เผื่อข้างนอกไม่มีประตู อุ๊ยเจ้ย เออ มี มีออกมา ออกมา
โอ้
โคตรสวยเลย
ไปมานี่
เราต้องสำรวจให้ครบนะ
เราทำการแล้วแล้วแล้วผมเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนเผื่อมี
บ้าปะนะ
ไม่มีอะไร
ไปเถอะ ตาม ตามแมป อย่า อย่าโกง หลงก็ที่พีมาดิเบส มา เราควรตามแมป แป๊บนะฮะ อย่าตกน้ำแล้วเว้ย ออฟ
มา
มานี่เร็ว มานี่มานี่
ไหนอะ
มานี่ เขาไปกันแล้วเนี่ย
เบสมันชอบหญิงไหมครับพู
ล็อกห้องยังวะ แป๊บนึงนะครับ
โจ
เอ้ย กุ๊บซ่า เขาปิดเสียงอะ
แบงค์
ต้องแบนมันต้องแบนมัน
ใครวะ
กุ๊บซ่า ไอ้หนุ่มไง
L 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 L
เฮ้ย
เสียงมันดังหมด
เฮ้ยแมงมุม
ตกน้ำ <laughs> ไอ้ออฟ อุ้ยทำไมมันเยอะจังวะ ขอขออนุญาตนะครับ เพราะความจริงแมปมันต้องปรับ
เฮ้ย
เอ้ย ตก
จะตายแล้วเนี่ยตายตายแล้วตายแล้ว
เบส ตกว่ะ เฮ้ยเราขึ้นไปยังไงอ่ะ
กินข้าวก่อน มันทุบอีกแกใครทุบเนี่ย
เอ้ยไอเบสนี่กระต่อยจังค้างเลย เราขึ้นยังไงน่ะ นี่ตรงนี้ออฟใช่ปะ อะไรวะ
ฮะ ฮะ ใครนะ เอาไปแป๊บนึงนะ
ข้างบนมีอะไรเนี่ย ว่างเปล่า แบร์ออฟ
สรุปว่าไงต่อ
มานี่ดิ อยู่ไหนเอ่ย
ต้องมีใส่ฟังอยู่ อ่าฮะ คลิปนี้จะยาวประมาณสามปีได้
ใช่เพราะมันยิ่งกว่าชั่วโมงอีก
เออ ลงทิ้งกินกินประมาณสามสิบชั่วโมง
ถุยไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเขามาเช็คข้างในให้ข้างในมีสเกลหนึ่งตัวครับ
เบสปลาอะไรนักหนาเนี่ยเบส
ไม่สู้ เฮ้ยเบสยาวโอ้โหพังเข้ามาเลยเหรอ เมน ห้องน้ำหญิงกับ ชายชายกับหญิง ห้องน้ำแป๊บ
แบบนี้ก็ได้มาสำรวจนิดหน่อยแล้วตอนก่อนเล่นใช่ จ้าหู
ใช่ใช่
ไปดูคงดูคลิปมา เพื่อความสบายใจไม่งั้นมันจะ
มันโอ้โหไม่งั้นเดี๋ยว
ตัดคลิปก่อนนะ คลิปนี้เกินสามปีนะ ถ้าเกิดไม่ดูกันก่อนเนี่ย โอเค
ไม่มีอะไรไป
ร้อย
แล้ว
ไปไหน
แล้วออฟอยู่ไหนวะ
อยู่เนี่ย
ออฟหาย
นี่
เบสถ้าแกพูดมันจะหนุกมากกว่านะ
แต่เอ้ยทำไมมุมเบตตี้อ่ะ
ไอ้เบสเป็นอะไรมากวะเนี่ย
ตัดไม้ก่อน
เห็นตีตั้งแต่คลิปที่แล้วทำไมไม้เป็นอย่างนี้เลย
เอ้ยอย่าตี
เอ้ยอย่าตีดิ จะตัดทำไมเนี่ยมันเป็นของแมปเขา <laughs> บ้าว่ะ
เก็บไว้ดิ ไม่พูดนะเบส บ้านจน
อีเบสพูดเลย
บ้านจนนะเบสไม่มีไม่
เอ้ยไอ้นี่ก็ต่อยยัง อ้าว
ทำไมโห
<laughs> เบสตาย โทษ sorry อ่ะมาต่อกันเลย
ใครตี อ่ะ
หลังจากที่คุณเบสเขาตาย
เบสชอบตีอ่ะ
และเบสแกเอามาจากไหนน่ะ ตั้งสี่อันเฮ้ยเบสเขาว่าแกพูดเถอะนะ
เออ
อย่าอ้างนะมันไม่ดีแล้วไปทางไหนเนี่ย
เออเบสกากก็ไปกากเบส
เบสหนึ่งหนึ่งว่า เบสหนึ่งหนึ่งว่ากากอะหนึ่งหนึ่งว่า
เออ
ไม่พูดอ่ะ
แล้วมันไม่เข้าไปข้างในอ่ะ
เราจะไปไงวะเนี่ย
รอโดยดิรอแป๊บสิครับ รีบเหรอภู
แล้วมาตีทำไมเนี่ยแกเฮ้ยเดินตามทางเลยครับ ออฟมาไหมฮะไม่มาฮะ
ไม่มาไม่ลงเลยตามตามไปอยู่เนี่ย
อ้าวไม่ได้กำ
ไม่มาอะไร
โอเคไม่เกียร์แล้วไม่เกียร์แล้ว วิ่งวิ่งโอ้ยโอ้โหกระเด็นเลย อุ้ยไม่โดนครับ เก็บไว้เพื่อหิว
หรือทะลุแมปมาก็ได้จริงๆ
<laughs>
เฮ้ยอย่าตีดิ
เฮ้ยอย่าต่อยกันดิอย่าต่อยกัน
เห็นไหมไอ้เบสมันเกรียนอ่ะ
ไอเบสเอาไอเบสเอาเนื้อหมูมานะ
ทันวะ
เออไม่เป็นไรเก็บไว้กับแกก็ได้
ยิงธนูใส่เลย
น้ำตกโอ้โหครับน้ำตก
ที่แบบนี้ต้องไปเผาป่าอย่าไป ต้องหาเพชรสักกี่ก้อนนะเนี่ย
มันให้ทำอะไรโอ้โหเป็นแม่น้ำเลยอะโคตรสวยเลย มันให้ไปไหนอะ ขึ้นน้ำเหรอ
ขึ้นภูเขาไปดิ
อ๋อขึ้นขึ้นอันนั้น
เข้าบ้านเนี่ยเข้าบ้านนี่ทุก
เนี่ยเขาเจอละ
ที่อันทีที่ที่อันทีที่บึ้มไปนี่ไง
ไปแวะบ้านก่อนแวะบ้าน
ที่เข้าไปยังไม่มีอะไรเลย
อะไรวะทีเอ็นทีที่บึ้มอ๋อที่แกบึ้มไปอะนะ
ซอมบี้ก็จะเกิด อืม เออ
เฮ้ยช่วยด้วยติด โอเค อุ้ยเจ็บ
อ่า
เจ็บ เจ็บ
เออเจ็บเจ็บ
ไปเหอะในนี้ไม่ดีเลยเออ
เจ็บ เจ็บ
เอ้ยโดนยิงอันนี้โอ้ยเจ็บ เจ็บ
จะแม่นไปไหนวะเนี่ย เกมโหมดอ่ะกูมันเกมโหมดเว้ย
โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอามาดิ กูเกมโหมดอ่ะกู
อุ้ยก็การไงเผื่อแบบมันไอเนี่ยเราขี้เกียจมานั่งทีพีอีกอะ
กูเกมโหมดเหรอ
ไปเถอะไปเถอะ
ขอมั่งดิให้มาแค่สองชิ้นนี่นะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปแบ่งข้างบน ซอมบี้เต็มเลยเนี่ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปแล้วครับ
หนีแล้วล้าน
รันนะรัน ตามเบสมา
มาออฟมาเอาเขาจะตามทางนะ โรย
ลอยดิฮู
อุ้ยทีทีแล้วมั้ง <laughs> ไอ้ออุ้ย
โอ้
ใครโดนวะ
โอ้
ไอ้เพชร
โอ้โห
โอ้มันมีด้วยเหรอวะเนี่ย ที เอ็น ที
เบสตายแล้วมาเก็บของเบสออกมา
โอ้กำตัดคลิปแป๊บ มาต่อกันเลยหลังจากที่เบสเอาทำไมตัวแกลอยอะ
ตัวใครผู้ขอขอขอแอปเปิลอีกภู
ตัว อ่ะเจ็บบ้างใครเจ็บบ้างใครเจ็บบ้างเอาแอปเปิลไป
อ้าวหลุด หลุด จริงๆไอ้เรื่องกูหลุดแป๊บนึง
เราก็รอออฟกันนะ อีกแล้ว โอเคมาเริ่มกันต่อครับ
มีมีแค่หกอันเอง มีหกอันแกเอาอะไร
อ่ามาเอา
หกอันนี่นะ
มาเอา
นี่ดิมาดิ
ไปไปก่อนเลยแกจะโอ้โหเอาอะไรเยอะมากมาย
เอาแฮกเกอร์ทองมา มีหกอันเอง
นี่ซอมบี้ต้องถือกระดูกเว้ย
โอ้ปัก
คุกกี้ซอมบี้ เอาเบสไปไหนวะ
ที่แล้วซอมบี้
เบสตกอ่ะเฮ้ยเบสตก เฮ้ย
ซอมบี้อึดจังวะ ซอมบี้โคตรอึดเลย ซิลิตัน
แป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้นี่ที่ที่กำเนิดมันอยู่นี่เลย ตาย ผู้ของหายหมดเลยอ่ะ
แบบมันเยอะอะขอโกงนิดนิด
ไม่เล่นแล้วออกแล้ว
ทำไมวะ ไม่ไม่หาย
ของมันหาย
มัน save อยู่ออฟอย่ามั่วดิ
ไม่เซฟของหมดเลย
ทีพีมาเร็ว
ที่ที่ไม่ได้ทำไม่เป็น
โอ้
จบ
กำ
เก็บของไม่ได้ภูของหายหมดเลย
อ้าวเหรอ
เออ ลองตายไหมล่ะ
ไม่ลองอ่ะ
เอามาที่พูที่พี่หน่อย แล้วก็ของมาที่พูเอาของขึ้นมา
เนี่ยออฟมาเก็บดิ เร็ว เดี๋ยวตก
เออ
โอ้ย
ของค่ะ เก็บไม่ได้ว่ะ
วิ่งมาไม่ดู ที เอ็น ที กันเลยว่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เกือบตายเพราะไอ้ ซอมบวยนั่นน่ะเมื่อกี้ ไปเร็ว เบสต่อ ออฟต่อ
ไหนอะแกอยู่ไหนอะ
เบสหายว่ะ
เบสหาย นี่ภู มาตรงนี้ภูเดินตามมา
เบสปิดไมค์ดิ บีมพูดจะโคตรดังเลย จะเล่น พี บี ไปห้องอื่นไป เอส ที อ่ะ บีมอ่ะ เสียงบีมอ่ะ
ไก่บีมอ่ะ คือมานี้ดีว่า
อ้าวเฮ้ย ออกไม่ได้ อ๋อ
ฮ่าฮ่า
ที่เหยียบอยู่นี่นี่หว่า
ฮะ
แต่เราไปเช็คค้นกัน
ไม่มีทางเข้าให้เรา นี่มี มีทางลงไปข้างล่างภู
โอ้ช้าว่ะ ไม่อยากไปเลย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ซอมบี้
มีไม่มีอะไรบ้างข้างล่างอ่ะ
ลงมาหน่อยดิ ลงมาช่วยตีซอมบี้หน่อย ไอ้ภู
เนี่ยมาช่วยแล้ว
ช่วยหน่อย
มาช่วยแล้วน่ะ ตายไปตัวหนึ่งแล้วน่ะ
ไปขึ้น
เฮ้ย ฆ่า ฆ่าก่อนดิ อุ้ย creeper ระวัง
โอ้ม โอ้ยเกือบ เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ
อ๋อ
รางรถไฟ จะทุบไหมเนี่ย
มีที่เกิดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ช่วยด้วย
นี่มาทางนี้ดีกว่าโพ เข้ามาข้างในว่ามีกล่อง
ไปทางไหนอ่ะ
มีมีเข็มทิศ โอ
เออ้แกเก็บมาเลย แล้วมันต้องไปทางไหนต่ออ่ะ
มีทำ มีซอมบี้ด้วย
<laughs> ไอเบสบอกใส่ใส่จะไปนายออกเหมือนเกย์อ่ะ เฮ้ย
โอ้
มายัง เร็วเขาก็เขาจะไปกันแล้วเนี่ย
ไปก่อนแล้วนะ
เก็บหมูกินก่อน
ขึ้นไปบนนี้ดีกว่า
เก็บหมูกิน อ้าว sorry
ขึ้นไปบนนี้ดีกว่าภูแกมาแก ทีทีมาดิภูโอ้โต๊ะ ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
อ้าว อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย ก็นำมาก่อนแกเนี่ยเอาขึ้นไปไม่ได้หรอ พูดแกอยู่ไหนอะภู
ไม่รู้อ่ะ
หลง
ไอเบสนำดิ
นั่นไงเห็นเบสแล้ว
ลืมว่ะ เฮ้ยเนื้อ เนื้อ
อืม
นี่ไงทางขึ้นเจอแล้วงับ
มา
ระวังกับระเบิดด้วย โคตรเสียวเลย
ให้ภูนำดีกว่า
โอ้ย คนนำได้เปรียบแล้วเว้ย <laughs> คนหลังอ่ะจะไปไม่ได้
แต่เบสอะ
คนเพราะคนนำมันจะไปเหยียบก่อน อืมนี่มึงสูงขนาดก้อนเมฆ
เบสอยู่ไหน ไหนภู
เขาไม่คอยอ่ะเดี๋ยวค่อยทีพีแล้วกัน
แกอยู่ไหนอะภู
อยู่ตรงก้อนเมฆอ่ะ
แกอยู่ไหนอะ
เดินตามบันไดมาดิ
อ๋อเห็นภูแล้ว
<laughs> จะไปไหนเนี่ย เดินตามรอยไม้มาดิ ฉลาดป่ะเบส
ฉลาดมาก เบสมันบ้านจนอะเบสไม่มีไม้
เออ โอ้โหย ตกไปนี่ไม่ต้องพูดถึง
ไหนวะ โอ้โห ไม่ธรรมดา
โอ้ยกำ
อ้าวเกือบแล้ว
โคตรเสียวอ่ะ อ้าวกินกินแอปเปิลก่อนนะเว้ย
วางบล็อกวางวาง วางบล็อกกัน
เฮ้ยอย่าวางอย่าวาง จะได้ลุ้นไง
โอ๊ยตา อาจจะมาจื้อ เฮ้ยเสียวจริงอ่ะ
ได้เว้ย <laughs> ไอ้เบสติด
อะไร
อย่าเพิ่งอย่าอย่าทุบนะเว้ยเบสเอาไปเลย แล้วเมฆมันก็บังด้วยอ่ะ เฮ้ยเคียนว่ะ เบสก็ติด
นะ
เอ้ย โอ้โหกำเลยอ่ะขณะนี้เราก็หลังจากที่ไอไอเกียนเบสมัน
ดึงไปดิ
เดี๋ยวดิกำลังดึง เมื่อกี้มันผลักผมตกนะต้องมาเกิดใหม่เฮ้ย
ดึงดิภู
ชื่อออฟมันชื่ออะไรวะ
เออ
เอาแล้วที่พีไปหามันทำไมวะเนี่ย เอาไอเบส
ดึงไปไหน
ช่วยด้วย วางบล็อกดีออฟ
ไม่มีไม้แล้ว
น่ะไม่จบใช่ไหมอ่ะก็ต่อกันเลย
อ้าว ไฟก็ไม่มี
เมื่อกี้โอ้โหไฟก็ไม่มีโคตรเกลียเลย พวกแกก็ สมุทำไมธนูมันไปปักที่จมูกไอออฟอะ ไฟไม่มีว่ะขออนุญาตปัดเป็นตอนเช้านะ
เออไปถามดิ
เออสว่างขึ้นหน่อย ข้างล่างมีอะไรวะเดี๋ยวไปดูให้ โอ้โหอุ้ยสเก เกเกออฟ
เออยิงมันยิง
ตรงนี้ไม่มีเหรอ
เมฆก็ดันขึ้นมาจ้า
โดนลมครับลมครับ โอเคไปไป โอ้โหย
อยู่ไหนอะครู
เซอร์ไพรส์ครับ
โอ้โห
เต็มเต็มเลย
ตามเบสหาคอมาดีกว่า
โอ้จะรอดไหมเนี่ยถ้าไม่มีแอปเปิลเนี่ย
รอด
ยังไงวะ ตายไปหลายรอบแล้วนะ
ฆ่าตาย
แล้วไปทางไหนอะ
นี่ไงตามมาดิ
อ้าวตก เอ้ยไม่จบเลยอะ เอาไป เอาไป ตกไปละ ตกไปตกไป ไปไป ใครมันมายิงอีกวะ
นี่ไง
ฮัลโหลเล่นมาครับกันอยู่เหรอ
แบงค์อัด Minecraft อยู่แบงค์อันนี้แบงค์ไม่ต้องอัดมันเป็น training pack แบงค์
แบงค์แบงค์ยังอย่าเพิ่งมานะ
ไอแบงค์ไม่ต้องอัด
เออเดี๋ยวแบงค์ไปห้องอื่นก่อน
ได้ได้ได้ โอเค แล้วไปทางไหนเนี่ยมันให้ล้อไปปะ
นี่ไหน เออ
หรือว่าลงน้ำตกวะ
มาเลยที่ภูตามมาดิ
เฮ้ยน้ำตกวะน้ำตกน้ำตก นี่ตามไม้ไปอ่ะ
น้ำตกน้ำตกทีก็แตก
น้ำตก ออฟอย่าอย่าเลด
เหลืออะไร
อุ้ยเขียว นั่นไงไปทางนั้นอ่ะ
เขียวเลย
นี่ไงเบสตามมา จะบอกนะให้ลงอ่ะ
เพชรกระดาษสองอัน แต่เบสมันก็จะเสกไว้เพชรกระดาษสองอันน่ะ
ไอเบสก็ไปเก็บเพชรมาแล้วเนาะ
ไอ้แบงค์มาทำไม
เออก็ไม่เป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะสวัสดีครับวันนี้ก็มี
ฆ่าแบงค์ฆ่าแบงค์
คนเพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะครับเฮ้ยอย่าต่อยกันดิวะ
ฆ่าแบงค์ ฆ่าแบงค์ ฆ่าแบงค์ฆ่าแบงค์
เฮ้ยไอออฟ
ฆ่าแบงค์
จะฆ่ามันทำไม
แบงค์ไม่ต้อง ไม่ต้องถ่ายแบงค์เออกระโดดลงไปตายนะคะอัดเอาเวนตก พูดที่พี่หน่อยดิพู
ไม่รู้อ่ะถ้าแกถ้าแบงค์เขาไม่ทีพีอ่ะ
งั้นกูก็ไม่เล่น พี บี กันเบส พี บีกันเบสอ่ะ บอกแบงค์เนี่ย พี บีดีกว่า วางไม้
ไปเลยไป เล่นกับเบสก็ได้
ถ้ามึงไม่ยอมทีพีอ่ะ
แล้วจะฆ่าแบงค์ทำไม
โอ้ ก็จะฆ่าแบงค์อ่ะบอกงั้นไม่ต้องให้แบงค์ถ่ายเดี๋ยวบอกแบงค์ก่อน บอกแบงค์ออกก่อน
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันล็อกวะ เฮ้ยเมาส์เอ้ยเมาส์เป็นอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เฮ้ยเมาส์มันล็อกอ่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะสวัสดีครับเมื่อกี้ก็เอิ่มปัญหาเมาส์นิดๆนะแม่งล็อกเฉย
ไปไหนต่อ
เราไปทางไหนเนี่ยจะบอกให้ลงน้ำตกอ่ะ หรือว่าไปทางนั้นวะ ไปทางนั้นปะ ใช่ อ๋อปะ
อ่า นี่ไง
มันมาครับมันจะสร้างบ้านบนนี้เลยเหรอ
ค้างอีกแล้วแต่ก็หลุด Minecraft ชอบหลุดอ่ะ
นี่เราเดินทางมาไกลเลยนะเนี่ย
ไอ้ภูเราแป๊บนึงดิภู รีบวะเนี่ยฮะ
รีบดิ
ได้มาเนี่ย เคมาแล้วอยู่ไหนเนี่ย
เดินตรงมาตรงน้ำตกอ่ะเดินข้ามมาโอ๊ยไอ้ไอ้นี่ก็เตียง
เห็นแล้ว
ไม่จบแค่เบส
เบสเอาแต่เพชรมาแกล้งคนอื่นน่ะ
จากมีเรื่องอ่ะ
ทุบไม้ก่อน ไปบอกอยาก
แล้วตรงนี้อย่าบอกนะว่าเราเดินมาผิดอ่ะ ใช่ป่าวะเฮ้ยน่าจะถูกว่ะ หรือเปล่า เอ้ยผิดว่ะนี่เราเดินมาทางซ้ำนี่ว่ะ
กลับดิรอให้พ่อตัดบินเหรอ
เฮ้ยอย่าเรียน
กลับดิภู
ไอออฟจะเล่นมุกนี้ทำไม
จะเรียนอะไร จะลงจะเรียนอะไรเราปิด
อย่าเรียนแบบ
เขาคนนี้ว่าอาทิตย์
พีเบเกอรี่ มันไม่ดี
ทำไมวะ แล้วไปทางไหนต่อเนี่ยนี่ไงเจอ
ออฟแม่งก็ไม่รู้อะไรอีกก็โง่อีก
แล้ว พูอยู่ไหนเนี่ย
ออฟบอกโง่แล้วผิดอ่ะ
พูอยู่ไหน
อยู่ตรงน้ำตกอ่ะ
พูดึงมาดิ ไปดึงมาทำไมเนี่ย
อยู่ไหนวะ
ภูตามมาภูตามมาเอ้ยทำไมภูมา ทางลับ
นี่ลงมาใช่ปะ
เออ
ที่เดิมนี่หว่า เราจะเล่นไงเนี่ย งงอะนะ
ไม่รู้ เริ่มงงแล้ว
แล้วจะ เวน เวนละ แล้วมันให้ไปต่อไงเนี่ย
ทุบทุบอันนี้ลงไปดิ แกลงไปดิภู
เอาละครับวันนี้ก็จะดำน้ำอย่างนานนาน
ไม่เอา
Follow me
แล้วมันไปทางไหนต่อเนี่ย
นี่เขาจะหยุดน้ำได้นานเลยครับ โอ้ย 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 โอ้ย
เอาเบส
โอ้ย
จะทางไปต่อแล้วเบสบ้านหลังนั้น
ไปไหนวะ อ้าวแล้วเขาอยู่ไหนเนี่ย
บ้านหลังนั้นเบสบ้านหลังนั้นเบส นี่ไงเบสทางไปต่อเบสนี่ไง ตามมาเลย
อ้าว
เบส
ก็ขออภัยกันนิดๆนะ ก็ เราไม่เคยเล่นกันมาก่อนนะ
หลา
เอ้ย จริงๆมึงจะหลาอะไรอีกมึงเคยเล่นนะ
เออ Minecraft ไม่เล่นมาบ่อยแล้ว บอกแล้วภูไม่เคยเล่น Minecraft
พ่อง ก็เคยเล่นมาก่อนแกอีก
พอ เล่นมาก่อนตั้งแต่แกยังไม่เกิดเลย เออหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งอ่ะ
ถุย อยากมีเรื่องแฮะ
เออ แต่เพชรซาจะพูดีกว่า
มา
นี่มีเจอจริงนอนแล้ว
จะฟาดอ่ะ อยู่ไหนวะเนี่ย
ตามมาดิภูเร็วจะเล่นไหม ถ้าจะเล่นก็ตามมา นี่ไงเนี่ยอยู่ที่ไปต่อเนี่ย
อ้าวในนี้เราเคยเข้ามาแล้วนี่หว่า
ภูดึงมาดิภูดึงมาหน่อยดิภู ไอ้ภู
โอ้ย cover ก่อน อยู่ไหนอะออฟ
ดึงไปหน่อยดิ หลง
นี่ไงออฟข้างหลังอะ เออนี่ไงทางไปต่อ
ไหน
ใช่เหรอวะ
นั่นไงภูเห็นแล้วตามมาภู เห็นทางไปต่อแล้วภูบนภูเขานั่นไง
เออ
ต้องลงน้ำดับน้ำไปภู
ไป เห็นเหรอ
นั่นไง เห็นไหมนะบนภูเขา
เห็นแล้วเห็นแล้ว แมปมันยังไม่โหลดเลย ตอนแรกอะ เฮ้ย
เบสก็แบบเพชรกูนั่นแหละ
มีอะไรเนี่ยเบส บ้าไปแล้ว
มีอะไรแบบเพชรไหมเบส เรื่องมึง
ฉันยินดีที่จะไม่ใช่ฉัน
<laughs>
รอด้วยดิ ว่ายน้ำไม่เป็น ช่วยด้วย
อะไรมันไปอยู่ข้างหลัง
เอ่อ อ้าวตายเลย เย่ได้ขนแก่ นั่นไงทางไปต่อ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขอด้วยนะครับ
ไม่กูไม่เห็น
ผมไม่เคยเล่นแมปนี้
เขาไม่เคยเล่น Minecraft ครับ
ไม่จบให้ได้หรอ
เออ
ไม่จบเหรอ
เออ
ขึ้นแล้วนะ บ้าเปล่า
ขึ้นไปเลย ขึ้นไปดิ
นี่ไงขึ้นแล้ว
ขึ้นไปดิ นี่ขึ้น
ขึ้นแล้ว นี่ขึ้นแล้วเว้ย
ขึ้นแล้ว ฮะ ฮะ
ทำไมนะในน้ำมีขนมปัง
ขึ้นแล้วขึ้น ขึ้นแล้วเหรอ
นี่ไงกูขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอออย่าตี ตียิงธนูใส่ละ
ยิงมีดาบอะ
อ้าวกูเกรียนอ่ะ จะขึ้นไปข้างบนยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยในน้ำมีขนมปังเบสบอก ไหนลองลำดิ อุ้ยแหลกแหลก ห้ามหลอกนะเว้ย โอ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย อุ้ยมีแมงมุมใต้น้ำด้วย อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะ
ช่วยด้วยฮอตเขาอุ้ยโอ้ย
ขึ้นไปถึงข้างบนแล้วโอ้ย
โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยแหลกเลย เอ้ยอย่าตีดิเวส ไก่ออฟก็ขึ้นไปคนเดียวเลย
แกไก่ขึ้นมา เออ นี่ไงทางไปต่อแล้ว เฮ้ยเจอทางลับครู
โอ้ยมึงจะค้างอะไรนักหนาวะ
กูฟักแดดแล้วไง ลานโมยลาน
โอ้ยกระตุกกระตุก
เช็ดไทม์ดิครู
ที พี โอ้ไอเบสมันขี้เก๊กว่ะ
แป๊บนึงนะ
ไม่คุย
แป๊บนึงนะ อันนี้ทางไปต่อว่าวะเนี่ยไอ้บ้านหลังนั้น
จะไปรู้เหรอ นี่ไงใช่ปะวะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้เดินมานี้ดิภู ตามมา เปิดไมค์เลยภูเปิดไมค์เลย
นี่เราลัดแมปมาใช่ไหม
ฮะ
นี่เราลัดแมปมาใช่ปะเนี่ย
โอ้หลงทางแล้วไม่เล่นแล้ว
เก็บของก่อน
พี่บี้ไปไอพี่บี้ออกครับไปครับ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เราขอจบคลิปกันแค่คลิปนี้ครับคลิปใหม่จะเอาชีวิตรอดกันตอนที่สองครับ ไปฮูตัดคลิปจบจบแล้วพอ
จริงเหรอ โอ้ไม่